สวัสดีครับ มาพบกับ ประธานนะครับ ประธานบริษัทเขามาย่างไก่นะครับ เขาไม่พอใจที่เลขาเขาย่างนะครับ ประธานเขาเลยมาคุมเข้มครับ ผมวันนี้ไม่ได้ขายไส้กรอกครับ ผม ขายแต่ไส้กรอกกินกับข้าว เป็นทั้งเลขาเป็นทั้งขนส่งนะครับ เดี๋ยวจะไปส่งสินค้าให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ฝากร้านให้ ซี อี โอ จัดการอยู่นะครับ วันนี้เราขายที่หน้าวัดตอนกลางวันนะครับ อาจจะแดดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ล่มก็มาแล้วครับ ผมไม่พรุ่งนี้ก็วันจันทร์นะครับ ขอบคุณพี่สาวที่ฝากร่มมาให้นะครับ
เออเพิ่นฝากถุงมาให้
ตอนนี้เราก็
ตากแดดไปก่อน
หยับเข้าห่มก่อนนะครับ อันนี้ดอกมะม่วงมันหล่นเต็มพื้นไปหมดนะครับ อืม เอาดีๆ เอาดีๆ ไม่ต้องตื่นเต้น ได้กินทุกคนครับผมวันนี้ย่างหอมๆ พี่น้องว่าถ่ายบรรยากาศลูกค้าให้เมืองแหน่ ลูกค้ามาเรื่อยๆครับบ่แม่นมาบูมเทื่อเดียวก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะสิตั้งกล้องมันก็โดนโพดแหมอืมนี่เอามึงมึงคุณแม่แพรว่า ซี อี โอ ใหญ่เพิ่นย่างไก่บอกให้ใส่หมวกก็บ่ใส่เด้อพี่น้องเราว่าข่อยหุ้นหวยว่าซั่นจะให้ใส่แมสก็ว่าหายใจบ่ออกว่าซั่น
แต่ว่าแมสต้องใส่พี่น้อง
แต่ว่าต้องใส่เพราะว่ามันมีควันมีหยังเนาะน้ำมันไก่เดี๋ยวตาหน่อยสิไปส่งให้ครับผม เขาห่มยกมาเขาห่มพี่ก็ได้หรือเลื่อนไปหันก็ได้ เดี๋ยวข่อยมายกให้มันตากแดดควันหอมหอมส่งกลิ่นไปทั่วบ้านครับผม เดี๋ยวเพิ่นก็ออกมาครับผม
เพิ่นได้กินเพิ่นก็ออกมา
เดี๋ยวยกอันนี้ให้แพรว่าจักบาทก่อนเด้อพี่น้อง
ยกไปใส่ค่ะ
เพิ่น ยกมานี่เพิ่นตากแดดไหมมื้อวานก็เหยียบไข่ครับ กินยารัดไว้ที่หน้าวัดเหมือนเดิมครับผม เพิ่มเติมคือ บรรยากาศ นี่นี่ไปเล่นน้ำใหญ่ ได้แล้วบ่ เลขไม่หนึ่งบ่ เอ้ยจำค่ะ
อ๋อ ไว้
มันหวยบ่ กินน้ำกินท่าก่อน เดี๋ยวยากช่วยมา เดี๋ยวรออีกไปหนึ่งก่อน เจ้าหน่อยสิไปส่งข้าเจ้าครับผม นี่
ตรงนี้ค่ะ
เอาเกียมเกียมเนี่ย เพราะว่า เพิ่น มักแบบสุกๆอืมนั่งเนี่ยเอามือ หนาวปะ
บ่
อืมผิงไฟ ผิงแดดเช้าหนาวเลย แดดกับฟังมา พูนมองประจำที่ หรือสิย้ายไปมองพูนบ่ ฮะ ชัวมันสิ ชัวเฮาสิได้ย้ายไปพุ่นมันโดนเติบอยู่เด้ นะแม่ เดี๋ยวย่างหมดชุดนี้ก่อนเด้อข้าสั่น อืมเห็นบ่ควนมาทางพุ่นจะเรายืนทางพุ่น อย่าพยายามให้ถือควนหลาย เดี๋ยวบ่สวยเด้ ซี อี โอ
ร้อยปัดบ่
อืม
นั่นตามไม่เอาให้มันก่อนก็ได้
<laughs> แต่ว่าเพิ่น เพิ่นถ่าอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นสั่งไว้เพิ่นบ่ได้ว่า นั่นแหม เฮาย่างให้เพิ่นใจเย็น
แต่คนสั่งไว้เด้เดี๋ยวนี้
คนจองบ่แม่
อืมนี่กับลูกค้า
พยาพา
อืม
ไปไสล่ะ
ไปเบิ่งมวย
เอาสิกลับมายามใดล่ะบัดนี้
จัก
ห่วย ไปเมืองมวยบ่ได้เด้
เอาไปให้เราโลด
เออเราให้เติเงินแล้วบ่
บ่
ค่าไปก็สามสิบพุ่นแล้ว
<laughs> ย่างให้ข่อยแหน่ซั่น เดี๋ยวข่อยไปนี่คราวเดียวก็ข่อยมาซั่น
อืม ไปเบิ่งมวยดิโอ้มื้อนี้
จักไปไสแล้ว
มื้อนี้วันหยัง
วันเสาร์
อืม ร้อนๆเลย มื้อนี้แพ้ว่าเฮ็ดเอ่อ เท่าไหร่แม่
สามสิบ
สามสิบสามสิบไม้ครับผม ของเราก็ ป้าลวดคือตัดเงาเถอะ
ลวดแข็งมากเลย
เตี้ย
ถ้าบ่ตัดงามคือบ่ได้
อืม ข่อยว่าข่อยเลือกอ่อนน่ะเด้ ซี อี โอ แพร อืมข่อยจะเอารถไปจอดพุ่นก่อน เพราะว่าไส้กรอก ไส้กรอกมันถูกแดดแห้งเนี่ย
หุ่นอยู่จ้ะ
จอดห่มนี่เนาะ
อันนี้สิเอาไปยังไงนี่
เดี๋ยวยกไป ยกคือยังเขายกนี่ล่ะ ยกคู่กันไปไหม เนาะเออ หรือเสียวใส่รถ เพราะมันแดดแล้วไง ยกคู่กันไปก็ได้แม่ ประธานใส่อีกก็ได้ ไปพี่น้องเดี๋ยวตะหน่อย จัดของจัดหยังไปง่ายมันแดดโพดครับผม ง่ายของซอยไผ่ว่าก่อน พุ่นละขายจนหมดพุ่นละหมดจักโมงก็ว่ากัน สวัสดีครับ กินหอมว่ะ โอ้ลูกค้า
ตักนั่ง
ลูกค้าว่ากินหอม
ให้เอเล่เล่นน้ำเด้อ
เอาเอาไปกินเอาไปกินน้ำเอื่อยเด้อ
กินหอมว่าซั่นลูกค้าว่า
ให้เอเล่เล่นน้ำเด้อฮู้บ่
ลูกค้าร้านเจ้าของ
อืมแต่ว่าต้องเอาโทกบด้วย
ฮะ
ต้องเอาโทกบด้วยเหรอ
เออเดี๋ยวไก่พ่อเอาไปกินพุ่นมึงกินไปและไม่นึงมึงหันไปไปป้อนมันเบิดเลย
พี่
บักงานมันเด้อ
ยาย
พ่อ
ยายมันฟังไปอีกอยู่
พ่อ พ่อ
เออ
พ่อ กินบักงานมันเด้อ
กินแล้วเขาครับยังไงบาบบาบอยู่
กินผมเฮ็ดงาน
มันหิวแล้ว
ทำมนแล้วก็กินมันกับ งานมันเด้อ
อืม
กินกับบักท่านมันเด้อมัน
กินหมองเฮ็ดงาน
อืมเดี๋ยวพ่อไปนั่งกินในที่ทำงานบุญเนี่ย
นี่สามารถ
อืมเอาไปใส่กล่องไหนมัน
ถอดรองเท้าได้ด้วย นี่พ่อไม่สามารถถอดรองเท้าได้ด้วย
งั้นพาเอาก็ได้ดอกเว้ย
หนูถ่าเอาว่ากันพ่อไปเฮ็ดงาน
ไปไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาช่วง